สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับเราช่อง พลายทรัพย์มงคลสีโดโดโด วันนี้ก็ เป็นวันพักผ่อนนะครับจะพาน้องๆไปเล่นน้ำนะครับโดยไม่สมิกสมาชิกใหม่นะครับ น้องเมตตามาด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สี่ สี่สี่คูณร้อยหรือเปล่า สี่คูณร้อยหรือเปล่าครับนี่โอ้
โควิดนะครับผมมียาปฏิชีวนะเช้าเย็นทุกวันครับผม
ไอ
ฆ่าเชื้อทุกวันครับฆ่าเชื้อทุกวันครับ
หน้าด่างทุกวันเลยครับนี่ ดูครับช้างหน้าด่างทุกวันเลยโอ้พากันไปเขียนหน้าเขียนตาเนาะ ก็ช้างนะครับมีจากแห่งานทั้งสามสี่เชือกเลยนะครับก็เลยมีเขียนหน้าเขียนตาเนาะ เป็นเทศกาลแห่พระเวสสันดรนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาน้องไปเล่นน้ำกันครับผม ก็สี่เชือกวันนี้นะครับเดี๋ยวมากี่ท่านเดี๋ยวมา กี่ชื่ออะไรบ้างจะแนะนำนะครับ เดินหล่อๆที่มาเดินหล่อๆกับเขานี่ก็คือ ไอ้หนุ่มมาดเซอร์นะครับ ทรัพย์มงคล อู้ หน้าลายมาเลยครับ ตามมาด้วยน้องเมตตานะครับแล้วก็โดโด้นะครับแล้วก็แม่ผักบุ้งนะครับข้างหลัง ครับ
เอ๊ะได้ได้ครับ
เออ นะครับ ช้างแคละครับมีช้างแคละมาด้วยครับนี่
เดี๋ยวว่าแต่ช้าแกะเลยครับ
คนก็แคละนะครับ ช้างกับคนนะครับโคตรเหมือนกันครับ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิถีชีวิตของเรานะครับจะพาไปเล่นน้ำเดี๋ยวไปดูว่า น้องเมตตาจะเล่นน้ำเก่งขนาดไหนนะครับ ก็ตอนนี้โดนอยู่ในหมดกักตัวนะครับของเราทีมงานของเรา สาเหตุอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ฟังนะต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงที่ผูกแล้วนะครับ เราก็ได้พื้นที่นะครับในการผูกนะครับ เราจะติดน้ำนะครับ ติดน้ำเลยนะครับนี่ โอ้เสียงน้องเมตตาร้องครับ ว่าตื่นสนามอยู่นะครับนี่ ว่าไงลูกพ่อ ลูกพ่อเต็มที่เลยวันนี้ พ่อพามาเล่นน้ำแล้ว เย็นนี้นะครับอย่าลืมนะครับไลฟ์สดนะครับ สร้างบ้านพักให้น้องๆครับเนื่องจาก เนี่ยครับถ้าไม่มีโรงช้างเราก็จะพาน้องมา บริเวณแถวนี้นะครับ เพราะว่ามีน้ำนะครับ มีน้ำให้เล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพา กินน้ำกินต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำนี่ช้างก็จะกินนะครับนี่ แต่ว่าช้างใหญ่จะกินดีเลยครับแต่ว่าสามมงคลนี่ก็ ค่อยๆกินนะครับ ไป ช้างน้อยร้องนะครับเพราะว่าไม่เคย ออก ข้างนอกนะครับ อะไรลูก อืม อ่ะ เดี๋ยวพ่อพาไปอาบน้ำ โอ้โหดูครับ นี่นะครับ เก็บกดมานานแล้วซ้ำบอก พ่อ หนูไปงานมาเหนื่อยทั้งสองวันแล้ว วันนี้หนูขอเต็มที่หน่อยนะ นี่นะครับพ่อก็จัดให้แบบสบายๆเลยครับ พี่โดโด้ก็ไปฝั่งนู้นนะครับน้องเมตตาผักบุ้งก็ไปคนละทิศละทางกันนะครับแยกจะให้ถึงกันนะครับ นะครับ ก็ช้างแต่ละเชือกจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนทรัพย์มงคลนี่ก็นี่แหละครับที่เขาชอบที่สุด ปิ๊ช ปั้ม โอ้มีทีบบาทาลูกพักด้วยครับ แทงดินครับนี่เห็นไหมครับ เหตุผลที่งาไม่ยาวเขา เล่นนะครับชอบน้ำนะครับ ก็อย่างน้อยนะครับถึง มาไม่ค่อยมีอะไรกินนะครับอยู่ที่เล่นในในแม่น้ำนี่ก็ มันก็ยังได้เล่นดินเนาะ ยังได้เล่นดินเล่นน้ำอากาศก็จะได้เย็น นะครับ ให้คลายร้อนคลายเครียดนะครับ เล่นโคลนเล่นอะไรไปนะครับ บรรยากาศ เรียบง่ายนะครับ ก็ช้างนะครับต้องให้ถึงน้ำนะครับ อู้อู้ อู้ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วไปไหนแล้วครับ อู้อู้ไปแล้วนู่น ตามไปดูครับไปไหนครับท่านผู้ชม อู้อู้อู้ อู้เข้าป่าเข้าดงแล้วอู้ อู้ โอ้ย อู้ อู้ อะไรเก็บกดวะลูกเก็บกดวะลูกพ่อ อากาศมันร้อนเนาะเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี ก็ ช่วยสนับสนุนให้หนูได้มีบ้านแล้วลูกใจเย็นๆเดี๋ยวนี้พี่พ่อพามาเที่ยวก่อน พ่อพามาอาบน้ำคลายร้อนก่อนลูก เดี๋ยวเล่นเลยนะเดี๋ยวพ่อไปดูเพื่อนๆก่อนเนาะ เพื่อนๆหนูเป็นยังไงเดี๋ยวพ่อไปดู โอเคครับ เอ๊ะ เอ้ย เป็นช้างที่ชอบน้ำเป็นชีวิตจิตใจนะครับทรัพย์มงคล อ่าหญ้าไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรครับขอได้เห็นเล่นน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้น้องเล่นอยู่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูเชือกอื่นๆกันครับ ดู
เออ
นี่ครับน้องใหม่ของเรา
เออ
น้องน้องพูดลูก
เออ
อยู่ดะโบอู้กินน้ำนะครับ <laughs>
จะอะไร
ดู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 
ส่วน โดโด้กับ ผักบุ้งไปคนละฝั่งครับ
สุดสุดบุ้มสุดบุ้มสุดบุ้มเลย ตกใจหมดโอ้
มากับเพื่อนสี่ตัวนะครับลองหาเพื่อน
เตะเลยเตือนสุดเลยสุดบุ้มพี่เลย
อืมทรัพย์มงคลก็อยู่ตรงนั้นเองลูก มองกันก็เห็นแล้วไม่ต้องกลัว
เอาแล้วเออ โอ้ปลาหนึ่งพี่พี่ใจพี่
ต่อไปจะลองกี่ปืน
ไงปะนะ
สุดบุ้มเลยสุดเลยเด้นี่นะเนาะอันนี้นี่
อ๋อ
นี่มันมีพุ่มใหม่
ปุ่มปุ่มปุ่ม
นี่นะครับ
พอมาติด
บนมาเซ็งบนมาจะตะพักเว้นมีพักเว้น
ควานกำลังไปเอาโซ่มาต่อนะครับโซ่สั้นนะครับต้องต่อยาวๆให้ได้เล่นนะครับ นอนลงแล้วลูกแล้วนอนลง
โยไปโย
มาอยู่ใหม่นะครับมาอยู่ใหม่
เป็น
ตื่นสนามตื่นสนาม นอนลงแล้วลูกเร็ว นอนลงนอนลงลูกนอนลง นอนลงเร็ว เจ้าแม่สายโยกครับนี่นะครับผักบุ้งต้อง
กำนำ ว่าว่าจางโยกำนำ
ผักบุ้งยังยอมนะครับผักบุ้ง นี่ครับ
ว่าธรรมะนักจิตได้เราตัวเนี่ย
บนลงเล่นโคลนหน่อยเร็ว จะได้ผิวจะได้สวยๆเร็วนอนลง แพนด้านะครับเหมือนแพนด้าจริงครับตัวนี้ ไอ้
ว่าแต่ก่อนอย่าว่าแต่ช้างนะครับเดี๋ยวดูหน้าช้างก่อน
เดี๋ยวดูดูดูควานนะครับว่าเหมือนช้างขนาดไหนนะครับนี่
เหมือนเลขสิบเอ็ดเลยนะครับ
นอนลงเร็ว
กันจะได้ครับคู่นี้
บุญวาสนาเขาได้มา
นอนลงเลยลูกเร็ว
ช้างกับก้อนเหมือนกันเป๊ะเลย
นอนลง นอนลงอ่ะนี่เล่นโคลนนอนตีลังกาเลยกลัวอะไรเนาะ
ไม่ถนัดครับไม่ถนัดเพราะว่าไม่เคยต้องมาอย่างนี้ครับ
นี่นะครับเขาเรียกว่าช้างเขาเรียกว่าตื่นสนามนะครับ ตื่นสนามก็จะเป็นสภาพนี้แหละครับไม่ค่อยอยากจะเล่นโยกลองหาเพื่อนๆเนาะ นะครับบนสูงบน
ฟันก็เป็นคนย่ามให้กินด้วยครับ
เดี๋ยวควานก็ไปเอาหญ้ามาให้กินนะครับเพราะว่าช้างเด็ก ยังไม่กล้าผูกกับน้ำลึกนะครับไม่ทราบว่าเขาจะเล่นน้ำชอบน้ำไหมหรือยังไงนะครับต้องศึกษาดูใจกัน
กินกว่าแล้ว
นะครับส่วนบรรยากาศร้อนๆก็ต้องพามาแบบนี้แหละครับ
ตกจ้อง
เพราะว่า ไม่มีที่พักนะครับคือน้ำสิ่งสำคัญคือสิ่งสำคัญของช้างนะครับ
ที่ผมบอกจริงเลย
ช้างไม่ได้กินหญ้าอดหญ้านี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่จะให้อดน้ำนะครับอดน้ำนี่ไม่ได้เลยนะครับ
คุยกัน
ดูครับบรรยากาศฟังเสียงนกเสียงกาไปครับ
กระเป๋าหนึ่งวอล้อ น้องวอล้อมันเอาแย่ส้มเป็นโผส้มเจ๊บ่
มันตอนเจนไป
ฮะ
ให้ไป ให้ไปบางตราให้เจ้า
เสียงนกเสียงกาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มานี่มามามา หันหน้านี่มาหน่อยวะ ยังไม่ชินครับ
บัวไปไง ดีจะเลย
กักตัวครับช่วงนี้ช่วงกักตัวครับที่บ้านเป็นโควิด
เอานี่คือไหนตรงนี้ไปแก้ได้
ก็ตอนนี้เราก็ต้องพากันมาอยู่นะครับตามป่าตามดงนะครับเพราะว่า สาเหตุเกินๆที่ผมคิดไว้นะครับ
เขากี่เลยเบี้ยตัวหา
เพราะว่า
นอนทางบ้าน
หมู่บ้านของเราครับมีบุคคลนะครับมี
เออ
มีเด็กที่ว่ามาจาก
เออ เริ่มแต่งแล้วเริ่มแต่งทวีแล้วเริ่มเริ่ม
กรุงเทพนะครับที่ไปเรียนที่กรุงเทพแล้วกลับมาคัดทหารนะครับ
เริ่มเริ่มลุกแล้วเริ่มลุกแล้ว เออเออ
ติด
เออ
โควิดนะครับหนึ่งรายนะครับในหมู่บ้านของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นะครับอยู่ในบริเวณก็เหมือนสังคมรังเกียจนะครับช่วงนี้
คิดเบิ่งเนาะเขาจีนนี่ มันมันมันมีเขาวางขาลงนี่คือพุ่งขานิดเลย
ต้องอยู่บริเวณข้างนอกนะครับเนาะ
ที่ขาพอดีเนาะพอดีกับพุ่งเนาะ
พูดง่ายๆครับโควิดเป็นเหตุนะครับถึงให้เรามาอยู่ใน บริเวณนะครับวันนี้ก็ต้องอยู่ทั้งวันนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับ ห้ามเดินเพ่นพ่านนะครับ ก็ทำยังไงเนาะของแบบนี้นะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่ว่ามาเป็นแล้วก็ต้องช่วยกันป้องกันรักษานะครับ
เร็วเร็ว
เอาว่าไงเจ้าแม่สายโยกเด่นเด่นเด่นนะครับ อันนี้ยังไม่ยังมายกขาหลังด้วยนะครับปกติจะยกขาหลังด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นอนลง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 เลยนอนลง
เนี่ย ผักผักบุ้งผักบุ้งยังต้องยอมนะครับ
นอนลงสิเออนอนลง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 เออนอนลง
ผักบุ้งนี่ นอนลงกันลูกเร็วนอนลงเร็ว โซ่มันสั้นหน่อยเนาะ
เดี๋ยว
นอนลงลูกเร็ว
นอนลงนอนลงนอนลงเร็ว
เร็วเร็วเร็วไม่ต้องกลัวเร็ว
นอนลงนอนลงเร็ว โอ้เสียงตื่น ตกใจเสียง
กลัวครับยังตื่นนะครับนี่คือ คือช้างที่ตื่นสนามก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่นะครับ
จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ
จะโยก
แต่เล่น
เดี๋ยวคอยดูนะครับ ตอนที่น้องชินแล้วนะครับว่าจะดำผุดดำว่ายเหมือนทรัพย์มงคลไหมครับนี่ ดูแล้วน่าจะชอบน้ำเอาการเหมือนกันนะครับนี่ มาเซอร์กลิ้งมั้ยไหม
สายเตะต้องห้าสิบเตะต้อง
ก็ โอ้ ลองหาพี่ชับนะครับนี่ผูกไว้ข้างกันเมื่อคืนนี้ติดเลยครับ ลองหาเขาแล้ว นู่นไอ้นุ่นได้เสียงแต่ตุ้มตามตุ้มตามอยู่ ของชอบเลยนะ สองวันแล้วไม่ได้มาเล่นนี่น่าจะทั้งคืนเลยครับ
สองสาม
สองสามวันแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ฝาก กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับนี่วันนี้ก็ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ <laughs> ต้องมาพากันมาอยู่ตามทุ่งนานะครับก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับ แม่ทุกท่านนะครับ ดูครับโยกขาแล้วครับโยกขาแล้วโยกขาแล้วโยกขาแล้ว โยกขาแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มันมีใต้